Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
พบกับช่อง GeZuss ครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับ
What I love with every breath.
วันนี้ผมจะตบกับบากี้
My past is filled with things I won't forget.
จะจัดหนักกับมันนะ
I use them all to push me to my best.
เตรียมรับชมกันเลย นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะ
Treat the worst of times just like a test.
ติดตามช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
I tell myself.
แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับโจรโฉดนะครับโหยโจรพวกนี้ไม่ธรรมดานะครับ เขาชอบขโมยขนมเด็กอะครับผมก็ต้องกำจัดเขาครับ เพื่อป้องกันเด็กๆนะครับผม พอเลเวลขึ้นนะครับ ตอนนี้ 45 นะครับผมก็สบายครับผมคือเขาอัดผมไม่โดนแล้วนะครับ เนื่องจากผมมีผลของโลเกียนะครับ รับรองกันตอนนี้ผมจัดหนักกับพวกมันได้สบายๆเลย เอ้า นั่นใครครับผมเฮ้ยเขาใช้พลังไฟอะโอ้โห ตายแล้วผมโดนแย่งอะครับผม เขาพยายามจะแย่ง last shot ผมอะครับ ผมเปิด PVP นะครับ ผมโมโหมากเลยครับ เขามาแย่งผมได้ยังไงเนี่ย เอ้า เขาไม่เปิด PVP นะ ผมสู้เขาไม่ได้ครับผม โอ้ย เขากำลังกระโดดเล่นอยู่บนสะพานนะ เอ้า ผมทักทายหน่อยดีไหมอะทักทายนิดนึงสิ เอ้า เขามาสู้กับบากี้ครับผมอ๋อ เป็นเวลาของการแก้แค้นของผม ผมจะ last shot บากี้นะครับ ไม่ให้เขาได้ไม่ได้รับไอ้ quest ของบากี้นะ บากี้หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้พลังลดไปครึ่งแล้ว โอ้โห ใช้พลังดาบพุ่งทะยานมาใส่ผมว่าโอ้โห วิ่งไปแล้วครับผม ชกบากี้หนึ่งทีนะ โอ้ย โอ้โหรุมกันใหญ่เลยอย่างงี้บากี้ก็ท่าทางจะ สบายๆเลยเนี่ย โอ้โห ยิงครับผมไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะจัดหนักให้เขาแบบว่าเขามาแย่ง last shot ผมหลายหลายตัวแล้วนะเมื่อกี้ ดูท่าครับ วาลาวาเพลิงพิโรธ อะไรเนี่ย ยิงครับยิงครับผมโอ้โหเขากำลังนะผมรอจังหวะนะผมรอจังหวะ last shot นะรออยู่นะรออยู่ เป็นไงครับผมเขาไม่ได้ไปนะครับ ผมได้ไป ระหว่างนั้นผมก็มาเก็บเลเวลเหมือนที่เดิมนะครับกับโจรโฉดนะครับผมที่ชอบรังแกเด็กอะไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องจัดหนักกับเด็กพวกนี้นะเนี่ย ผมก็เริ่มคล่องนะครับ ใช้ลาวาอย่างถนัดเลยครับผมแล้วก็ใช้หนังสติ๊กนะครับ ลากรวมกันนะครับผมตอนนี้เป็นท่าที่ผมถนัดมากเลยพอรวมกันเสร็จปุ๊บเอาทำไงครับทำไงครับผมใช้ท่า ลาวาพิโรธแม่เปลี่ยนชื่อท่าทุกคลิปเลย ระหว่างนั้นปุ๊บเอาเฮ้ยไอ้หนุ่มแสงเนี่ยเอายิงผมเขาทำไมอ่ะผมทำอะไรผิดอะครับยิงผมทำไมครับเนี่ยไอ้ผมโมโหมากเลยเดินไปเดินรอบแบบหมู่บ้านนะครับไอ้ เดินไปเดินมาเอ๊ะตรงนี้มันเหมือนมีทางลับหรือเปล่าเนี่ยตรงเอ๊ะกระโดดนิดนึงดิข้ามได้ไหมตรงนี้ข้ามได้ไหมเอ้ยข้ามได้เฮ้ยใครหัวเหลืองอ่ะคุ้นๆนะคุ้นๆอยู่กระโดดเข้าไปปุ๊บเอ้าเฮ้ย อันนี้มัน ซันจินี่ในเรือของลูฟี่นะครับผมสมาชิกของลูกพี่ลูฟี่ครับผมอยากได้ท่าของซันจิมากเลยเนี่ยเขาเรียกว่า Dark Step Fighting นะครับผมโอ้ราคาเท่าไหร่150,000โอ้โหมีอยู่แค่65,000ทำไงเนี่ยเก็บเลเวลต่อสิครับถ้าทางคนจนเนี่ยยังฝันไม่ได้นะครับซันจินี่ไม่เคยลดราคาให้ผมเลยนะนี่คุณเป็นพระเอกหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงขี้งกอย่างนี้เนี่ย ระหว่างนั้นผมก็จะท่าลาวาครับพิโรธนะครับผมลาวาพิโรธนี่ก็ท่าใหม่ของผมเฮ้ยนะครับหมุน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 เนี่ยหมุนปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเดี๋ยวรับรองตายทุกตัวแล้วรับ quest ใหม่นะทำไงดีเราจะไปสู้กับใครครับผมเราจะไปสู้กับบากี้ครับผมบากี้เนี่ยเราอยากจะมาสู้กับมันมานานแล้วล่ะ เดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหเฮ้ย อยู่ไหนกันวะเนี่ย ไม่เจอกันเลยเนี่ยเดินไปเอ้ยบากี้อยู่ไหนเอ้ยเจอแล้วเนี่ยโอ้ยเจอแล้วอยู่บนเอ้ย อะไรเนี่ยบนบ้านเหรอเฮ้ย มองหน้าหน่อยเซเฮ้ย นั่นบากี้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ย เอ้ยบากี้ที่หัวสีส้มนี่นะโอ้ยเดินมาฉันจะฆ่าแกแกเข้ามาทำอะไรฉันเนี่ย เฮ้ยผมแค่มาดูเฉยๆเองนะผมแค่มาเป็นเพื่อนไงเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้ไหมอ่ะไม่ได้ฉันจะฆ่าแกเฮ้ยบากี้นี่มันโหดนะครับผมเนี่ยผมยิงก่อนเลยครับผมไม่อยากจะทำเขานะครับผมยิงก่อนเลยตุ้มเอาสองทีนะสองทีทำไงครับวิ่งเข้ามาฟันผมเยอะเลยโอ้โหเฮ้ย บากี้นี่เจอท่า ไอ้ลาวาพิโรธไปเลยเนี่ยหลบเด็ดหลบเด็ดหลบอันนะบากี้ยังเดินเข้ามาหาอย่างไม่หยุดยั้งนะฟันว่าวครับผมฟันว่าวผมชกสิครับผมชกด้วยหมัดท่าสั่นสะเทือนนะ <laughs> ยังท่าเดิมยังมาถูกอยู่นะตบด้วยลาวานะนี่เป็นท่าใหม่นะพันท่าใหม่ ครับผมก็เดินเข้ามาในท่าลาวานะครับผมนายรับรองนะครับ ท่านี้นะดีอย่างหนึ่งครับผมมุดตัวแล้วพุ่งมาแต่ปุ๊บมันจะกระเด็นด้วย ผมก็กระโดดแดดไปแดดมาเฮ้ยบากี้ครั้งนี้แกไม่รอดละโดนท่าลาวาระเบิดตุ้มตบด้วยมือครับผมนี่มันเป็นแพทใหม่นะครับมันเปลี่ยนท่าผมอะตอนแรกมันไม่ใช่ท่านี้นะครับ มันไม่เคยมีมือ ระหว่างนั้นนะครับผมก็ใช้ท่า ล้มใส่ใหญ่เลยมันเอาลูกน้องมาด้วยนะเดินมาเนี่ยโอ้โหลูกน้องตามมาอีกแค่ตัวเดียวผมก็ลำบากแล้วนะโอ้โหท่าดาบนี่ว้าวจังเลยมันไม่มีทางฟันผมโดนหรอกครับผมเหมือนลิงนะครับวัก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 ฟันเอ้า อะไรครับเนี่ย ผมหลบนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับผมหลบนะครับเอ้า ผมอุตส่าห์หลบเป็นลาวา ฟันผมตายเฉยเลยอะ เฮ้ยระหว่างนั้นผมต้องเก็บเลเวลสิครับผมไม่ไหวแล้วนะโอ้โห บากี้มันเก่งอะครับผมเอาไม่เป็นไรตอนนี้59อะอีกสักพักนึงก็น่าจะสู้กับมันได้นะ ผมก็เก็บต่อนะโอ้โหรับรองอะท่าลาวาเนี่ยท่านี้ต้องฝึกอย่างดีนะรับรองอะครั้งหน้าใช้ได้อย่างแน่นอนมันต้องแพ้ท่านี้ครับผมเอ้าเรายังมีพลังอยู่ต้องเรายังมีแต้มอยู่ต้อง6แต้มนะครับผมอัดผลปีศาจเลยเราต้องใช้ท่านี้สู้กับบากี้ครับผมท่าอื่นนะถ้าทางจะเอาไม่อยู่ครับแล้วก็ต้องเพิ่มป้องกันด้วยนะอ้าวมารับ quest กันใหม่นะครั้งนี้แหละไม่พลาดครับผมพูดตรงๆว่าไม่พลาด เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บครับผมระหว่างที่เดินเสร็จปุ๊บเอ้า หลงทางเหมือนเดิมเอ้าไม่ใช่หลงทางนะเอ้าบากี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมบ้านชั้น2บ้านเหลืองเนี่ยโอ้ทักทายหน่อยเฮ้ย เห็นว่านายเป็นถึงไอ้สีเทพโจรสลัดนี่ มาจัดผมด้วยสิผมกลัวที่ไหนแล้วเขาก็เดินไปนะครับมองหน้าเฮ้ย แกจะฆ่าแกให้ได้เลยเฮ้ย ไม่ยืนนิ่งหรอกไม่กลัวหรอกต่อยหน้านี่ปุ๊บเอ้า ไอ้ฟันใช่จะโดนแฮ่เห็นไหมผมอะใช้ผลลาวา เนี่ยนะแต่ตอนเนี้ยผมพูดตรงๆนะผลลาวาเนี่ยสู้กับบากี้เนี่ยเจอบากี้ฟันได้นะครับผมเขาน่าจะมีฮาคิอะครับผม ฮาคิหรือเปล่า ไม่เคยใช้เหมือนกันแล้วระหว่างนั้นนะครับผมก็ นะครับผมต้องใช้เชิงครับผมเชิงหลบครับหลบพร้อมกับ ใช้ลาวาระเบิดเนี่ยสลับกับลาวาตบครับผมเลือกท่านี้ว่าลาวาตบบ้องหูนะ เวลาโดนทีเสร็จปุ๊บอาจจะมึนๆได้เนี่ยท่านี้ครับโอ้โหโดนทีแบบมึน เพราะว่าโดนทั้งท่าลาวาระเบิดด้วยลาวาตบบ้องหูด้วยท่าทางเวียนหัวเอ้าผมจะตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหบากี้มันอัดผมแรงมากเลยเอ้าบากี้ก็แย่นะครับบากี้ก็แย่แล้วเหลืองนะครับผมแดดครับผมไม่ยอมนะทีเดียวผมก็ไม่ยอมโดนนะผมก็ไม่ยอมโดนเนี่ยผมใช้สองท่านี้ผสมกันถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปใกล้กับมันท่าทางเราจะตายเราต้องใช้ท่าลาวาระเบิดกับลาวาตบนะครับผม เราก็เอ๊ะบากี้จะเดินตามทำไมเนี่ยรู้ไหมว่าเลือดคุณลดนะ เอ้ามันใช้ไม่ตายแล้วครับเห็นไหมครับผมใช้ไม่ตายนะเมื่อกี้โอ้โห ท่าที่เปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนนะผมถ้าเกิดผมโดนนี่ผมถึงขั้นตายเลยนะท่านั้นแรงมาก แล้วผมก็ชนะมันนะครับผมเห็นไหมครับ แสงนี่ สว่างเจิดจ้าเชียว แล้วก็มีชายคนหนึ่งนะครับผมเขาบอกให้ผมนะครับ ฆ่าเขาครับผม เอาไงดีครับ ถ้าเกิดผมฆ่าเขาแล้วเขาจะฆ่าผมไหมเนี่ยผมก็เอ๊ะเอาไงดี ฆ่ากันดีไหมผมไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยนะ โอเคโอเค นิดนึงนะนิดนึงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะไม่ฆ่าผมนะอ๋อโอเคโอเคผมพร้อมนะ ผมพร้อมที่จะฆ่าคุณเป็นคนแรกในเกมเลยนะผมไม่เคยฆ่าผู้เล่นคนอื่นเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมจัดให้ละกัน แต่ระหว่างนั้นน่ะแบบผมแบบ แค่เหมือนประมาณว่าไม่อยากจะทำครับผม เขาก็เลยแบบเดี๋ยวเขาเอาหนังสติ๊กยิงมันสักหน่อยอะยิงพอยิงผมจะปุ๊บผมโกรธนะครับผมเลือดผมลดนะครับผมโกรธนะครับผมใช้ลาวาตบเลยครับผมตบปุ้งแบบเอ้า เอาโดนลาวาระเบิดเข้าไปอีกทีปุ๊บเอาเลือดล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 ดแล้วก็หมุนด้วยท่าลาวา อะไรดีครับเนี่ยลาวาอะไรดีลาวาพิโรธดีไหม เขาก็ตายครับผมสร้างความมึนงงให้กับผมทำไมครับเนี่ย จะให้ผมฆ่าทำไมครับเนี่ยผมก็งงครับผม ระหว่างนั้นผมก็ไปที่เกาะทะเลทรายครับผมเพราะว่าเลเวลของผมถึง61แล้วนะต้องเปลี่ยนที่เก็บเลเวลซะแล้วล่ะ แล้วเราก็เข้าไปรับ quest เลยครับผมอ้าวเริ่มต้นไปที่ใครครับเนี่ย60 60นะ60เขาบอกให้ผมสู้กับโจรทะเลทรายแม่ชื่อน่ากลัวมากแต่ฟันผมไม่เคยจะโดนแล้วครับพวกนี้ยังอ่อนหัดครับผม จกแจ๊กจกแจ๊กจกแจ๊กผมก็จะท่าครับผมลาวาเคลื่อนที่ จะใช้ท่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผมจนเก็บเลเวลได้เรื่อยๆครับผมจนเลเวลเริ่มเยอะขึ้นเป็น67แล้วนะเนี่ยดูหน้าโจรนะครับผม โอ้ยโพกหัวก็ดูน่ารักเหมือนกันนะครับมีแว่นอยู่บนหัวด้วย แล้วระหว่างนั้นเนี่ยผมก็จะท่าเก็บเลเวลซ้ำไปซ้ำมาจนถึง74แล้วนะโอ้ยไม่ธรรมดานะเมื่อกี้มาจากแค่60กว่าเอง75แล้วเนี่ยโอ้โหถึงตอนนี้มาแต่ปุ๊บเลเวลผมเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วนะ จะได้เริ่มเก่งสักทีใช้ท่าลาวาระเบิดแล้วก็ท่าลาวาเคลื่อนที่ ปุ๊บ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 เลือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ตายหมดเลยโอ้โหเลเวลขึ้นเร็วมากจนถึง78ครับผมถึงไปรับ quest ที่รับ quest นะครับเขาบอกให้ผมเข้าไปที่ สู้กับเจ้าหน้าที่ทะเลทรายครับผม ว่าผมแปลไม่ผิดนะเจ้าหน้าที่ทะเลทราย มันเหมือนจะเป็นคนดีหรือเปล่าครับแล้วให้ผมไปฆ่าเขาทำไมอะครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่หรอ แล้วเจ้าหน้าที่อยู่ไหนเนี่ย ระหว่างนั้นนี่ไงเจ้าหน้าที่ตบด้วยลาวาตบกับลาวาระเบิดแล้วเราก็ใช้ท่าเหมือนเดิมครับผมฆ่าอะไรทุกคนท่าเนี้ยรวมๆกันก็ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แค่3ท่านะครับผมเราเลเวลก็เริ่มขึ้นไป80ครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะขอบคุณมากครับผม